บ้านเจ้าคือบ้านคอยบ่ ค่ำมานะงึดอีหลี บ่เห็นฮุ่งเห็นหนพี่น้อง ไหม้แล้วได้พี่น้องเอ้ย โอ้ เอาละเอียดละออคักอันนี้เนาะ บีคือได้เฮาอันนั้นลาบสด ซื้อลูกโดดพร้อมบ่
ลูกโดดก็หลายเสียเหลือเกิน ข้าวโพดได้หน่อย
นี่ข้าวโพด
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว พดแล้ว พดแล้ว
สบายดีแล้วก็สวัสดีเอฟซีหมดทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเด้อ ที่มารับชมสาวสอนในตอนนี้ สบายดีตอนค่ำๆ พี่น้องนี่ ค่ำมื้อนี้ข้อยพาพี่น้องมาเลาะกลางนาพี่น้อง เพราะว่าค่อยๆ มาแต่เฮิดนะ ค่อยเห็นอันข้าวนี่นะพี่น้องเอ้ย แล้วก็กับลมนี่มันคักเห็นบ่ รู้สึกว่าเยอะเฮ้อพี่น้องแบบอันที่บ่ได้อยู่แบบบ้านเฮาแบบเนี้ยเนาะ บ่ได้อยู่แบบบ้านเฮา คือสมมุติว่าอันคนบ้านเฮาแล้วไปอยู่ประเทศอื่นๆ แบบนี้นะ อันจะบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาเห็นแล้วก็ออนซอน บางคนก็ไปเมืองนอกเมืองนาเนาะ คิดฮอดบ้านเด้ มาเห็นแบบนี้เนาะพี่น้อง มาเห็นแบบนี้ อันบ้านเฮาลมโฮยๆ พัดกกข้าวนี่ ข้าวกำลังเยอะ อันพ่อโคเด้พี่น้อง ก็คิดฮอดบ้านเฮาแหละ คันเห็นแล้วแล้วก็เนาะ เห็นแล้วแล้วก็คือฮอดบ้านแล้วเพิ่นก็ได้ อันค่อยไป ตอนนั้นค่อยไปไทยก็คือเดียวพี่น้อง ก็คิดฮอดบ้านในเวลาอันเบิ่งคลิปอันคนลงคลิปแต่ละคน แล้วก็ค่อยมาเข้ามาเบิ่ง แล้วก็แบบเห็นบรรยากาศแบบนี้นะ โอ้ย คิดฮอดบ้านแฮงพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ตะเว็นก็กำลังจะตกพี่น้องเอ้ย นี่ค่ำๆ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ลมบรรยากาศกำลังดีเลย นี่ ลมโหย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 โหงข้าวนี่ล่ะ ข้าวค่อยนะ ข้าวกำลังเยอะ กำลังเยอะพอโคพี่น้องนี่ ดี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  ข้าวปีนี้นะ เว้าแล้วเว้าอีกพี่น้องเอ้ย สะออนซะเนาะ สะออนข้าวงาม <laughs> ทุ่งนาเขียวๆ พี่น้องเอ้ย หาแนวกินแลงบีอ้อได้พี่น้องเอ้ย แบบอันพี่เหลือก็ได้กินมาละ มื้อนี้ข้อยก็เลยเยอะพาพี่พาน้องนะ ก้อยมะลินไหมกินเนาะพี่น้อง อันมีเพิ่นเคยกินแน่บ่ ก้อยมะลินไหมเนาะ ข้อยเคยกินนะ ข้อยมักกินแบบอันก้อยมะลินไหมนั่น ถ้าขมมะลินไหมน่ะจะกินได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันก็แซ่บเด้ บัดอันขมอันผักสะไลนี่คือกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย บรรยากาศเอ้ย มันดีแท้เด้ <laughs> เว้าผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มันคัก มันออนซอนอีหลีนี่ โอ้ย นั่งจำพักก่อนจักหน่อยเนาะพี่น้อง จั่งไปต่อ อันบัดนี้นะ เฮาจะเมือซุบมะลินไม้เด้อพี่น้อง จักหน่อยก็เมือซุบมะลินไม้ พอดีหลานเพิ่นนึ่งข้าวอยู่นะ นึ่งข้าวสุกแล้ว เฮาจะเมือหาซุบมะลินไม้ เพราะว่าเฮาเลาะเบิ่งนาก่อน ย้านเป็ดอันมากินข้าวหั้นนะ ก็เลยเลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งจักหน่อยละเมือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง เฮ็ดกินยามมื้อค่ำมื้อนี้นะ <laughs> เฮ็ดกินยามมื้อแลงเนาะ คักเด้ คึดฮอดตอนเป็นเด็กน้อย <laughs> คึดฮอดตอนเป็นเด็กน้อย คึดฮอดตอนเป็นวัยรุ่นแน่ ตอนนั้นกะ ถ้ายามนี้นะมีความสุขแน่พี่น้อง มีความสุข เพราะว่าเห็นข้าวแบบนี้แล้วกะ เห็นแบบเห็นทุ่งนาสีเขียว เห็นกกข้าว เห็นพวกคัก แล้วกะพาเดียวไปลิ้นตามทุ่งนา ซุมข้อยแต่เก่าไปหาลิ้นตามทุ่งนาได้พี่น้องเอ้ย ความขี้ดื้อแต่เก่า หาขึ้นต้นไม้ ขึ้นต้นกกมะขามแถวนั้นนะ ต้นมะพร้าวก็ยังขึ้นพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งข้าวอีกก่อน อึบ โอ้ย ลูกก็มีแพ้นักก้น ตะเว็นพอดี เยอะค่ำพอดีพี่น้อง กำลังจะตก งามอีหลี กับทุ่งนาบรรยากาศเขียวๆ แบบนี้ อันนี้คือมะลินไม้เฮาเอาวานนี่นะ มาวานนี่เฮาจะมาเผาแล้วก็ซุบ แล้วก็ทาเบิ่งเอ้ยเพิ่นมาแตะนาเพิ่นได้พี่เลยแน่นะ เฮามาเผามะลินไม้ซุบทาเพิ่นก่อน คันเพิ่นมีมาก่อนหั้นนะ โอ้ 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 ไฟแตะ ไหม้แล้วได้พี่น้องเอ้ย พี่เลือนะ ฮะ ฮะ เอาลูกตา ซื้อมาบ่นะ อะไรมา
ฉันมาแต่ตึกป่า
คือเป็นหอย
ซื้อ ตึกอยู่ทางใหญ่นั่น ถนนใหญ่นั่น
เออ หอยเท่าไหร่นะ
หอย 10,000
หอย 10,000 เอาว่าเสือยาก้อยมา ยาก้อยมาลิ้นไม้นะสะ ลาบปลาเอา
ลาบแล้วเนาะ
ได้จ้า
กินกับมะลิ้นไม้
เอ้ย เอ้ย มาแต่นาได้หยังเอ้ย
บ่ได้หยังได้แต่ติ๊บข้าว
ได้ปลาน้ำกันนี่ล่ะ
ปลากระสอบโตปลานั้นเลยปลาป้อยนี่
ปลาอะไร
ปลาเก็บแรบ
เอ้ยตัวบักเหยอนึง
มีอะไร มีมะบูบ
นี่
เลยเนี่ย
นี่คืออะไร ถุงมือ นี่คืออะไร ก็คือข้าวผัดกันเนาะ
ข้าวหุงนะบ่ซาไส้
มาเสื้อนะ
พอเถอะ
โอ้ ก็มันสุกแล้วพี่น้อง นี่สารพรเพิ่นกำลัง นั่งอยู่ซื่อๆ
หาเว้า ถอนขนอยู่
<laughs> ส่วนคนขี้แล้วะ <laughs> ว้าว ว่ากูโหนมึงนะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องที่ว่ากูว่ามึงแบบ เอ้ยน้องคอยมากว่าแบบนี้เลย น้ำอะไรนี่
บ้านค่อยเคยเว้าขัวมึง
นับแต่มือไอ้เว้าฮักโคตรพากันนายเฮ็ดไว้ไว้แน่ เห็นว่าหลายบ้านนี่ FC พัง <laughs> FC จะพังยี่เราทำห้องเพลง มันกระมูนอยู่เด้ละคอยห้องเพลงก็ได้เนาะพี่น้อง
หมอนผู้เดียวเจ้าเลย
คันค่อยไปเซ็งกัน ได้รางวัลที่หนึ่งแน่นอนนะ
ถ้วยกะไก่
ถ้วยกาไก่
ได้แต่ถ้วยกะไก่
มาได้คันได้คันไปเซ็งผู้เดียวได้ที่หนึ่งไปเซ็งกับหมู่เจอวิมั่นใจ ถ้วยกาไก่คะแนนเอาคะแนนได้
เก่งกระโมกก็ได้อยู่รางวัลสุดท้าย
<laughs> รางวัลโจก โอ้ยแล้วหมดละกระไดเนาะ
บรรยากาศกำลังค่ำค่ำ แล้วก็หนาวหนาวมื้อนี้หนาวเนาะจักอาบน้ำได้จักเพิ่นเนาะ
จากอาบไปได้ก็ไปต้องอาบบรรยากาศนะ ค้ำบรรยากาศแล้วก็ค่อยเคยเยอะบีเห็นหุง ไปไปมามามืดมืด งึด
คือแล้วเนาะ
งึดอะไรเนาะบ้านเฮาขำเนาะ
คือบ้านคอยบ่
บ้านเจ้าคือบ้านคอยบ่ คำมานะงึดอะไรบีเห็นหุงเห็นหนพี่นะ
FC ผู้เลยอย่าเตะป่าเอ้ยค่อยน่ะ อัน บอกค่อยได้เด้อค่อยเตะเฮ้อ
งึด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 แหง คำมาเลยบีเห็นหุงหลดบ้านคอย โอ้ยว้าวโหมีว้าวก็ไม่ได้โหเนาะพี่น้องมีได้มีโต๊ะโคก็มีได้อาบน้ำเนาะ
เจนนะเด้อเดี๋ยวก็ไม่ได้โหไม่ได้เอาผูกอะ
จุกจุกจุก
ไม่ได้เอาโผกะไม่ได้อุกอัง
ยันว่าไม่ได้อะมีเอาโพก็มีได้จึกจึกจึก
อันหยังจึกจึก
ตกเกิน
ปกติลงเฮินเนาะ
เร็วเดียวดูจึกจึก
ฉันไม่เอาได้ตกเฮิน
จักโตนี่นะ
สาวโต
10 โต 10,000
แมน
ลูกจะชิมจะที่จามตู่
เขาเอามดมัน300นึง
ลาบลาบเพื่อลาบแล้วบ่
รับแล้ว
ลาบแล้วผู้เคยเต้นถอๆเออแล้วก็พักบ่
เออ
เฮ็ดตัดถอนตัดถอนแล้วก็ฟัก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  มัดท่านี้บ่ปลาเนี่ย
แมน
นี่ลายเตอร์ได้รับแล้ว
ไม่ได้น้อยยิงก็ทอว่าไปว่ามาก็คือหลาย
มันลายน้ำโหมันนี่มีจักเลย
ลูกใจมาเลยเพราะมันชื่อ
เอามือบังไอ้ข้างแบบนี้ไม่ได้บ่
มันก็พักมือคอยตัว
ขาเป็นเลยเลยพ่อ
พาเอ็นเลยพาพัดชอนไฟชอนนะ
ปาด
พาไปเลยวะโอ้ยชอน
พอนะพาพักนะ
เนี่ย
พักนี่สบายบ่บ่
สบายกว่ามันจับง่ายกว่า
มันอันนั้น
โค
มันหาเลิงใช่ มันว่าเอาผาพักโห ที่จริงมึงไม่ว้าวแน่นั้น
เอ้ามันอย่าว่าแบบนั้นแล้วนะ
พูดอันนี้อยู่เห็นแล้วบ่เออแล้วแหละ
โอ้ยจุดอนแห้งน้อยอยู่
โอ้ยเล็บมึงคือเค
บ่ได้เคี่ยวเลยเฮ้ย
เล็บตีนพุ่น
เออทีเล็บเฮา
โอ้ยเห็ดไม้จามหูเพิ่นนางเลยพรก่อนยันเพิ่นนางงอ
บ่ได้งอนะเอ็ดแล้วเบี้ยวกิน โจมมากินแต่ไหนกู
มึงกินยากูกินตามรังเด้อ
กินแล้วกูคุยหมด ไม่ได้พักอันนั้นกินกราฟด้วยเนาะ
พักอะไร
พักอันนั่งเลิศนั่นเอง
ไปเอาเฮ้ย
เพิ่มมีนะ
มาจอมหาดคุณ
โย่ทำมืดไปนี่ไปสัมผัส
เสียงพวกนั้นหน่อย
มาแล้วแม่
เสียงพวกนั้น
เด้งเยอะ
ฮะ
โจรแลน
เสียงป้อง เสียงมุ้ย เสียงป้อง
จำเสียงที่น้อยบ่ แบงนึงเขาเบิ่งเท่านึงกู
โหมันมาเส้มก่อน
หมูป่า
เออหัวป่า แม่นหัวมันเด้หัวมันก็ยังบ่ทันกล สันดอกว่า มื้อนี้ฮู้สึกหนาวหนาวแห้งเด้อพี่น้อง
เพราะว่า เดือนอะไรแล้ว หัวบ่อยู่ อย่าไปจะเบาะเดิน
ได้มาเข้าฤดูหนาวได้บ่
อันนี้ นี่ถึงเจอ ถึงเจอ
หมู่นะคิดไม่ออกเป็นตัวผู้เอา อิ่มละ
อันฮุกเกิดจังน้อยพี่น้อง
อิ่มละ
มาอันนี้ตกที่เท้า
นะตัวอยู่ตามนี่
อันนี้คือน้ำต้มน้ำต้มอันนั้นเฮาพี่น้องน้ำต้มมันเฮาเยอะลาบปลานะลาบเหนียว
โทษตลอดว่าเธอ
ยังไม่โพดได้ไก่สิสุกแล้วพี่น้องเอ้ยในนี่มันเท่าใดนี่ ไฟกับบีแห้งปะเลอพอดีค่อยๆ จีบสาวสำน้อยต้องจีบเบาๆแบบนี้ละมันจังสี แฮมอ้อยหอย โคเขาโคพี่น้อง ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
พ่อแล้วบอกพ่อแล้วบอก
พอแล้วพอดีงามใช่ไหมพอดีกับเฮาหม้อมันฮ้อนอยู่คันเทาะเชิญนั่นเลยเชิญนะ คันป้าอยู่นั่นเลยไม่เนี่ยเลย
มันยังจะว่า
ทำไมโค
เจ้าของไม้ สุกเลย
เพื่อมาย่างปลา
สุกหรือยังนอ
สุกแล้วแฮมอ้อยๆแล้ว
ไปลาไปเบิ้งผู้ไป ห้ามพาน้องขึ้นเบิ้งเทิงผู้ไป
พักเขาเดี๋ยวได้มั้ง
แม่นพักแล้วก็ต่ำ มันเนาะ
อันมุนอุยปุยแล้วเด้อมือแรง
วัฒนะบ่
หมุนเขาปะนางยศพุ่นนี่แหละนี่
ต่อนะแม่
<laughs> ตอนเขามีแหง โอ้เอาละเอ็ดละออคักอันนี้เนาะบีคือได้เฮาอันนั้นลาบสดถ้าลาบสดเฮาจะพักเครื่องพักเครื่องโหมันเฮาเพราะว่าเฮาลาบสดกิน
เอาอย่ายำ
อันนี้ต้องละเอียดละออพี่น้องเพราะว่าอันนี้ก็เฮายังกระตำเนี่ยอันนี้นี่ก็แล้วก็อันนี้ก็ตำเฮาเดียวนะ
แห่งคนแห่งขึ้นนั่นโอ้โหที่พักได้
เจอ หมุนพัก
หัวมัน
มันพักอันตำบ่เนี่ยตำโหมันมาก่อนนะ
ตำ อันนี้นะอันนั้นตำอันนั้นนั่นโคกนี่นะ ตำข้าวไหม้นั่นเด้
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่จำเป็นต้องล้างก็ได้
โอ้บ่เป็นหยังเอ้ยบ่ถือดอกล่ะ
ย่านว่าเจ้าถือ
นางฟ้ากับบ่ท้อ มื้อนี้มันนี่แม่นลาบปลาหรือลาบติงตองเด้อมื้อนี้
ลาบบ้าบ้าบอ
ดับโลม
คลิปนี้ บ้าๆบอๆเกินนะ
ซ่องนี้ผีบ้าท่องหลาย
อันนี้น้ำที่เฮาต้มแล้วเฮาเยอะอันไปอันนั้นนะพี่น้อง ไปคอยเฮ็ดอันโคล้นอันลาบป่านั้นเฮาก็เลยต้มแล้วให้มันเย็นนะเฮาต้องมาแช่น้ำไว้ ถ้าแช่น้ำมันจะเย็นไวกว่าเฮาอันปะไว้ปกติเนาะ เอาน้ำนี่มาเฮอแล้วว่าเอ็ดอะไรต่อบัดนี้
เอานี้ลงมานี่ อันนี้ต่ำ
เซฟสาวขี้ดื้อ
ต่ำให้มันเละให้มันเละ ฟังเด้อพี่น้องมีความในใจเยอะบ่ ที่ค่อยเป็นแบบนี้นะสุภาพเขตฟ้าสั่งค่อยเด้อ
มีสร้าง
ค่อยตลก แล้วก็สุสร้างคอยที่ว่ากระแจ๊กกระแจ๊กกระแจ๊กแบบนี้นั่นเพิ่มมาเบิ่งคอยหลายๆเด้อ
ไม่ได้สร้างแต่จะทีบลงเฮิน <laughs> เอ้ยเอ็งรักโหไว้ใช่ไหม
เจ้าว่าวซะ
แพงอยู่แพงอยู่ อ้าวแห้งข้นแห้งคืนพะเทา เห็นแล้วบ่ เห็นฉันบ่ ดีแล้วจะกินปิ้งปลาผู้เดียว
หม้อนี่เดียวทำไม
นะ
หม้อตัวนี้น่ะเป็นอะไร หม้อตัวนั้นก็
เห็นฉันบ่ทางคุณอ่ะ
พอแดงโก้
เห็นละ แม่ต้มข้าว ต้มข้าวอะ
พ่อมาบ่
แกะเอา มันอยู่บ่
ยัง
มัน
กินกับน้ำปลาไปเลยมั้งนะ
มาขลุ่นขลุ่น เย็นแล้วล่ะ
เค็ม
แล้วคุณทอดน้ำปลาแล้ว
เอา ประมาณซ้ำเลยยัง ทอดน้ำลงได้ถ้ามันเหนียวเหนียวบ่
ตำเมื่อคืน
ได้กินอยู่บ่วันนี้
กินข้าวแห้งว่า
กินแล้วล่ะ
ยังเงาโอ้ยเอาเชื่อแบบนี้ดึงข้าวเลย
ยังเงา เฮ็ดเลยเฮ็ด
ทำงานนี่ละ
โยโลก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 
เช็ดที่นั่นเช็ดที่นี่จะ
อ่ะอีบ่
ใส่แล้วก็ตำเนี่ยข้าว
อยู่
เราต้องทำไปทีละขั้นตอน
เชื่อบัดเดียวเราไปเมื่อเลิกก็ยังละเชื่ออยู่
เจอประเดี๋ยวก็มันมีห้าวเขาคอยเอ็ดคอยขึ้นคอยขึ้นค่ะว้าวนะ
คือเขาเชื่อชะโลมนี่บ่
อืม
ปีดไปบัดเดียวก็ไม่ได้
มันมีห้าวเนื้อดี
ว้าวแล้วเรากินอีกก่อน
เดี๋ยวเอาแล้วแล้วก็ไป
ว้าวแล้วแล้วก็อยู่มองเก่า
อาหารท้องถิ่น เอาเสืออีก
เอาใจทีละนิดเอาใจทีละนิด
เอาแบงเบิ้งดูน้ำนั่นต้องมาเลยพ่อว่า
ยังคนยังขึ้น
ล็อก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  เดี๋ยวมันก็จะเป็นลาบเหนียวแล้วล่ะ
เราเคยกินลาบแบบนี้นะ ขอเสียงแน่
อิ๊ว ข้อยกินสองเทื่อแล้ว
FC FC ถาม FC จ้า
โอ้ หน้าแตกเลยกู
<laughs> ไม่มีหมอเย็บ
บ่มีหมอฮับเย็บ เออ อันนั้นเลย แป๊ด ตัวผักกะเตรียมไว้แล้ว ป้า เสื้อลูกโดดอีก ระวังกินนั่น ควันออกตะปะได้ ควันออกตะปะ เพราะควันออกหูเลยแหละ
อันนี้เกลือ อันนี้ก็
แป้งนัว
ชูรส แล้วเราก็มาคนอีกที
ยามเลยเสื้อผัก เสื้ออันมะขิดมะเกือแล้วก่อนบ่
แม่น เสื้อผักนำหลัง
โอ้ย มะขิดก็ห่อเสื้อถุงยาง มันจังสบายเอาลงสันดอกว่า
ใส่แล้วแล้วก็ทิ่มหั้นนะ
ด็อกเตอร์
แล้วก็เฮาก็บ่ต้องล้างหั้นนะ
อันบัดสุดท้ายแล้ว คือเราขี้คร้านนะ
ไม่ใช่ขี้คร้านนะ เราขี้เกียจ
เคยละ เคยละ ก็จะเหนียวละ
ใส่ผักใส่หมี่
ใส่ข้าวจี่ เสื้อลูกโดดพร้อมบ่
ลูกโดดก็หลายเสียเหลือเกิน
หางมันเชื่อเป็นหางเลยบ่นี่
เดี๋ยว ข้าวโพดเดี๋ยวหน่อย
นี่ข้าวโพด
เป็นตาแซ่บ
ตีนเชฟมันคือดำจัง
จ้างมันเถอะ อย่าไปเบิ่งตีน เบิ่งหน้าพี่
โฟกัสที่หน้า
หน้าขาว
หน้าวีเซฟ หน้าทั้งดังคม
หน้าขาวตีนดำ
ย้องมันจังนั้นมันเฮ็ดแนวกินสุกิน
เออ มันจะว่าคอยหน้าแหลมนะ เอาซิมบัดนี้
ซิมเลยแล้ว
สาวสอน
ฉันบ่กินดิบ ฉันทาโคเอา เผ็ด
บ่
เป็นเลย
บ่รู้จัก เอาอีก
บ่อีก คือเก่า
บ่ บ่แซ่บ แซ่บ ว่าจะดีเถอะ คอยเฮ็ดสักอย่างแล้วปะ กิน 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 กิน
คันผู้อื่นเอ็ดเจอบีเว้า
คอยเฮ็ดแล้วมันแซ่บอยู่แล้ว
เหนียวแล้วบ่อีหล่า
เหนียวโพด
โอ้ย เกือบลืมมะลินไม้เนาะ เคยจะกินแล้วลืมมะลินไม้เฮา แช่ไว้แล้วกะมันอันนั้นล้างง่าย ใช่ รูดปื๊ด รูดปื๊ด ล้างสองน้ำบ่นี่
สองน้ำ
กินก่อนเนาะ มาเด้อพี่น้อง กินข้าว
ทำไมเธอทำอย่างนี้ แอ๊ก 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 แอ๊ก
ฉันได้กินข้าวแห้ง
อันนี้โคก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ค่อยโค
ฉันอดไม่ได้
อันนี้ ค่อยโคเอาพี่น้องเอ้ย ผู้เลือกที่ไปกินดิบกะโคเอา เพราะว่าลาบเหนียวนี่กะ มันกะดิบอยู่แล้วนะ เอาหมดนี่บ่เนี่ยยอด มีเสื้ออันนั้นก็อย่าตั้งชื่อนี่แล้วเนาะ ตั้งชื่อโดนพื้น
ข้าวหุงจะซื้อบ่
ไม่น่ากลัวทำฐานะยากจน ฐานะยากจนไม่น่ากลัวมาก
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว พดแล้ว พดแล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว บาดนี้สุกอีหลี ฮ้อน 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 ฮ้อน
อุ้ย สุกแล้วบ่เด้
ว้าย
แซ่บเลยตอนนี้
นี่พี่น้อง ลาบปลาเฮา อันนี้ลาบดิบ อันนี้โคสุกแล้วเนาะ กินกับมาลินมา เป็นจังได๋ กินก่อนหมู่คือบ่เซาอยู่
เว้นนี่ไม่กินข้าว
ลดหุ่น ลดหุ่น
จำหรอ
จำบ่ มาพี่น้อง หมดทุกคน กินข้าวแลงนำสาวสอนกับน้องยอด
กับครอบครัว
แม่ ครอบครัวสองคน
ฮะ คุณราชสีห์ อันนี้คุณราชสีห์
2 นาทีคัด
มา มาพี่น้องกินข้าว อ้อแอหลายคนมัน
กินยาเป็นเขย่าโคตรนะ
สมองไปละเลย แม่ประตู
ริมแล้ว
เฮ็ดเพลยอยู่นั่น
ยืงอยู่ ยืงท้องอยู่ กินหลายโพด
นี่ทางนี้กินข้าวยังได้อิ่ม ทางนี้ใช้จิโร่แล้วได้ เพิ่นขุดมาแตะนานี่ได้บักหลายๆ นึง เช้าด้วยใช่
เช้า เช้า
หันไฟโทรมาหัน ได้ประมาณ 200 บ่
200 ปลาย
200 ปลาย ช่วงนี้จิโร่มาแฮงพี่น้องเอ้ย มีคู่มือ จิโร่แบบใหม่ได้บัดนี้ไง
มีอุปกรณ์
อุปกรณ์ อ่ะ เอาตัวใหม่ เอาตัวใหม่เบิ่ง
อุปกรณ์การใช้งาน วิธีใช้
วิธีใช้
ปีมันออก
ดึงปีมันออก
ดึงก้นมันออก
ดึงก้นมันจูบ
ดึงคอ
ยัดเฮา หักคอมัน เอาขี้คอมันออก
แล้วก็กิน
อันนี้แล้วก็
ขี้ไข่
ไว้ กินบ่ได้
ยันมากินขี้มันโห
ขี้ไข่มันคือบ่เอาออก
ขี้ไก่
ขี้ไข่หางมันเลย
ไขมันมันออกนำละ
ยัดเฮา
ตอนนี้ก็ขอตัวไปหาใส่จิหลอก่อนพี่น้องเอ้ย ย่านมันมีแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อเดี๋ยวใหม่เด้อ ขอขอบคุณขอบเจอผู้ติดตามและรับชม และก็เป็นกำลังใจให้สาวสอนตลอดมา เดี๋ยวไปฟังสาวไลพรเพิ่นฮ้องเพลงเมื่อกี้นี้ เสียงเพราะๆ อยู่เซ แว่วๆ มาเซอหู เพลงอะไร
หลงมักผัวเขา คันเว้ากะย่านผัวเฮาได้ยิน ได้ยินแล้วก็สิขาดนะ
คือสิได้ยินอยู่ดอก คันเบิ่งคลิปป้าเด้อ